จั๊กจั่นเผยโมเมนต์น่ารักกับหลานสาวน้องเวทมนต์ เป็นคุณแม่ที่ทำทุกอย่างได้เพื่อลูกสาวตัวน้อยจริงๆค่ะ สำหรับสาวใบเตยอาสยามที่ตั้งแต่เจ้าตัวคลอดลูกสาวคนแรก อย่างน้องเวทมนต์สาวใบเตย ก็ขอพักงานในวงการบันเทิงไว้ก่อน เพื่อที่จะเอาเวลาทั้งหมดมาดูแลลูกสาวอย่างเต็มที่ ซึ่งช่วงเดือนแรกๆ สาวใบเตยก็ยังมีอาการกล้าๆกลัวๆในการเลี้ยงลูกอยู่ แต่ในตอนนี้เจ้าตัวนั้นก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง เลี้ยงน้องเวทมนต์ได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นป้อนนมหรือว่าอาบน้ำ เจ้าตัวก็ทำทุกอย่างได้เป็นอย่างดีจนแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แห่ชมกันเพียบเลยล่ะค่ะ และล่าสุดนั้นสาวจั๊กจั่นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่หลานสาว เมื่อได้เจอกันโดยบังเอิญพร้อมทั้งสาวจั๊กจั่นยังได้ลงแคปชั่นไว้ว่าคนดีของป้า at baby underscore เวทมนต์ at ใบเตยอาสยาม ซึ่งเจอกับความน่ารักของน้องเวทมนต์เข้าไป สาวจั๊กจั่นนั้นก็อดที่จะตื่นเต้น และเอ็นดูหลานสาวตัวน้อยไม่ได้เลยทีเดียวละค่ะ แถมน้องเวทมนต์นั้นยังยิ้มหัวเราะด้วยความสนุกสนาน ชอบใจใหญ่เลยทีเดียว เห็นแบบนี้แล้ว สาวจั๊กจั่นคงต้องรีบแต่งงานให้ไวขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะค่ะ